สวัสดีค่ะวันนี้ แก๊ง S.A.P สันติวิทยาคม มารีวิวสวนน้ำ Jurassic waterpark นะคะ อันนี้คือเครื่องเล่น แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นแต่น้ำลึกมากกว่า 3 เมตรนะคะ แต่อันนี้สนุกค่ะ มีเครื่องเล่นแบบอันมาแล้วก็มีอันนี้นะคะ
อันนู้นต้องอันนู้น หนุกมากหนุกมาก
อันนี้ซึ่งแบบ สนุกมากค่ะ คนข้างบนบอกว่าให้กระโดดลงมาแล้ว
กระโดดแบบสปริงตัวเลยนะแล้วก็จ้ำลงมาโอ้โหเติร์ดมากเลยเฮ้ย
กระโดดสปริงตัวลงมานะคะ ใช่ แล้วเพลงที่นี่ก็บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็คือคนในนะคะ เราจะมาดูคนข้างบนกันนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือเครื่องเล่นที่ หวาดเสียวที่สุดและมีคนแบบกระโดดลงมาแล้ว อันนี้ก็คือคนในยิมเรานะคะ กำลังจะเต้นแล้วก็สไลด์ลงมานะคะ น้องคนแรกลงมาแล้ว น้องคนนี้ใจกล้ามากเลยไปนะคะพี่ชายของเขาเองนี่โอ้โหมาและนี่คือน้องสาวของฉันเอง มา อันนี้คือพี่ในยิมซึ่งแบบ ยอดมาก อันนี้สนุกมากเลยเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวใหม่นะคะ เดี๋ยวพบกับใครอีก คราวหน้าค่อยเจอกันนะคะ บ๊ายบาย